เดี๋ยว ฝุ่นตรงนู้นได้ไหม ฝุ่นลิ้น ตรงนู้นดีกว่านี่ไป
มา ไล่
มุกใหม่
เยี่ยม
แกล้งอยู่ อ้าว
เอาตำรวจเชิญครับ
วันนี้นายผมไม่เล่นกับไปโดนนายจับ ไม่ต้องกับนายกับนายจับ
น้องหนึ่งว่างไหม ขอช่วยหน่อย ขอช่วยหน่อยถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายแล้ว
พระเจ้า3 4
ไปเร็วกลอง ไปกลองไปเลย พี่ติ๊ก
ไม่พี่ยังไม่ได้ยินสโลแกนดิ
เลย
ลุกนั่งกันนะเวลาท้องกัน
ไปเร็ว
ไม่ต้องอ่ะ มาจากไหนล่ะ มีเพิ่ม น้องได้ยินไหม
นี่มันหลักเนี่ย
ไม่ได้ยินนู่นบอกไม่ได้ยินนู่น ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินไม่ได้ยินเอาไม่ได้ยิน ไม่จริง น้องได้ยินไหม เฮ้ย น้อง น้องครับน้อง น้อง มันไม่ได้ยินไม่ได้ยินเห็นไหม อ๋อไม่ได้ยิน รุ่นพี่ได้ยินไหม รุ่นพี่ได้ยินไหม เนี่ยบัณฑิตได้ยินไหม
อะไร
ไม่ได้ไหมแค่อูมาพวกมึงโดนุไอ้รุ่นหนึ่ง อันรุ่นหนึ่งเต้
ต้องใส่เยอะเพื่อนไป
ถอยเว้ย
ไอ้ยารุ่นนึงไง
ก็รุ่นกูเนี่ยรุ่นหนึ่งรุ่นเดียวกันหมดเลยนี่รุ่นหนึ่ง ไม่ก็รุ่นหนึ่งไง ไม่รุ่นหนึ่งไม่ได้ มันมากินทำอะไรเหลือนี่กูจะออกไปไหนก็ไม่ได้ เอาไอโฟนใส่เลยอ่ะกู เฮ้ย เอาไปเลยพี่ เดี๋ยวพี่รอตังค์พ่อพี่ก่อนได้ไหม
ตาใบยี่สิบ น้องเออตาบุใบยี่สิบบูมไหม น้องเออตาใบยี่สิบบูมไหม นะพี่ตีนะ
น้องหนึ่ง ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อยเปลี่ยนเป็นรูปได้ไหม